สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องโอเว r รีวิวกันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับราคอบอลทั้งหลายถ้าใครที่ยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่1จนถึงตอนปัจจุบันนะครับเลื่อนไปใต้เดคิปชั่นนี้ได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ตั้งแต่ตอนที่1จนถึงตอนปัจจุบันเลยสามารถรับชมได้เลยนะครับเพื่อมาให้เสียเวลางั้นเรามารับชมความสนุกความมันกันต่อเลย โกเทนคูดได้กลายเป็นลิงยักษ์หลังจากที่ขอให้อูบุนะครับช่วยยิงคลื่นบูสใส่เขาเพราะพวกเขามีเป้าหมายในการที่จะสามารถเป็นซูเปอร์ไซาขั้นที่4ให้ได้ลิงยักษ์โกเทนคูดเปิดฉากการต่อสู้พวกเขาต่อยซ้ายเข้ามาหาอูบุแต่อูบุนะครับสามารถหลบได้ทันเวลาอูบุรีบสวนกลับด้วยความเร็วสูงเขารีบต่อยขวาเข้าใส่ลิงยักษ์อย่างเต็มแรง ดูเหมือนว่าลิงยักษ์จะไม่บาดเจ็บจากการโจมตีของอูบุเลยแม้แต่น้อยนิดเ <Madonna> จ้าลิงยักษ์รีบสวนกลับโดยการต่อยขวาเขาที่หน้าของอูบุด้วยเช่นกันเหลือเชื่อจริงๆแฮพลังมหาศาลเหลือเกิน แต่ความรู้สึกนี้นี่แหละแบบที่เราต้องการเราได้เวลาในการฝึกจริงจังสักทีแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับทั้ง3มคนจะฝึกซ้อมอย่างหนักเลยและดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกคนนะครับจากก้าวหน้าจากเดิมไปอย่างมากเลยครั้งที่เหน,นื่อยจากการต่อสู้จึงทําการสอบถามโกเทนโกเทนตอนที่นายกลายเป็นลิงยักษ์นายรู้สึกยังไงหรอเออเราก็พูดไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะแต่ร่างกายของเราไม่สามารถขยับได้ตามที่ต้องการเลยมันชัดเลยแหละว,ว่าถ้าเราจะเป็นซูเปอร์ซัญ่าขั้นที่4ได้เราต้องควบคุม สติของตัวเองให้ได้เสียก่อนดูเหมือนว่าทรังนะครับเขาจะรู้กุญแจสําคัญแล้วล่ะครับว่าอะไรนะครับจะเป็นสิ่งสําคัญที่จะสามารถทําให้พวกเขานะครับสามารถนะครับกลายเป็นซูปเปอร์ไซาขั้นที่4ได้จริงด้วยสิกุญแจสําคัญก็คือพวกเราจะต้องมีสติเสียงยังไงล่ะ เสียงตอนที่ปังบอกกับคุณโกฮังไงนี่แหละคือสิ่งที่สําคัญที่สุดตอนที่คุณโกฮังสู้กับเจ้าไอคุณโกฮังได้ยินเสียงของปังจังจึงทําให้คุณโกฮังกลับไม่มีสติอีกครั้งบางทีแล้วเสียงพวกนี้แหละจะเป็นสิ่งที่เรียกสติทําให้สายเลือดชาวไซย่าตื่นขึ้นมาก็ได้ ถ้าเราให้อุบุพยายามส่งเสียงเรียกสติพวกเราแล้วล่ะก็บางทีแล้วผู้เราก็อาจจะสามารถกลายเป็นซุเปอร์ไซย่าขั้นที่4ี่ได้อย่างง่ายดายเลยละ่ะเข้าใจแล้วครับบางทีอาจจะได้ผลก็ได้นะครับมันคุ้มกับการที่เราจะเสียงทรังโกเทนและอุบุได้ฝึกฝนกันอย่างหนักเพื่อที่จะแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นที่4ี่ได้สําเร็จจนกระทั่งสาวันหลังจากนั้นผ่านไปดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ผลแล้วล่ะครับ โกเทนคูดสามารถแปลงร่างเป็นซูเปอร์เซย่าขั้นที่4ได้สําเร็จจนเกิดนักรบที่สุดยอดขึ้นมาเลกได้ว่าตอนนี้โกเทนคูดนะครับก็ไม่น้อยหน้าโกฮังหรือเบจิตา้าเลยเหตุการณ์ถูกตัดมาที่ในปัจจุบันแล้วนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้การต่อสู้กันร,ระหว่างโกเทนคูดซูเปอร์เซย่าขั้นที่4กับเจ้ามาเบิลที่ฟิวชั่นกับชิโนโกโก,กำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วละครับโกเทนคูดเขาไม่รอชา้าเขารีบพุ่งไปด้วยความเร็วสูงเขาสอกอัที่หน้าของเจ้ามาเบิลอย่างเต็มแรง และต่อด้วยการเตะซ้ายเข้าที่หน้าของเจ้ามาเบิลอีกหนึ่งทีดูเหมือนว่าตอนนี้โกเทนคูสจะเร็วกว่ามาเบิลเป็นอย่างมากมเจ้ามาเบิล,ลพยายามสวนกลับโดยการต่อยซ้ายเข้าหาโกเทนคูสแต่โกเทนคูสสามารถหลบได้อย่างง่ายดาย <L ight> และเขาต่อด้วยการต่อยขวาตุยท้องไปที่เจ้ามาเบิลอย่างเต็มแรง <L ight> และต่อด้วยการต่อยเจ้ามาเบิลอยขึ้นไปบนฟ้าเรียกได้ว่าไปสไกลลิฟเลย พลังคลื่นเตา Burning Attack เหมือนว่าโกเทนคูตจะสามารถโจมตีเจ้ามาเบิลได้อย่างเต็มเต็มเลยล่ะครับสุดยอดไปเลยครับคุณโกเทนคูตเราชนะแล้วล่ะครับเยี่ยมเลยเจ้าเด็กพวกนี้ไม่ธรรมดาเลยนิวา่าสงสัยพวกเราจะสามารถฝากโลกไว้กับเจ้าเด็กพวกนี้ได้แล้วละ่ะแต่ดูเหมือนว่าภัยร้ายมันจะไม่ได้จบสิ้นไปอย่างง่ายได้อย่างที่พวกเขาคิดแล้วล่ะครับเมื่อเจ้ามาเบิลมันยังไม่ตายมันยังเหลือรอดจากการถูกโจมตีของโกเทนคูตได้ แต่ดูเหมือนว่าความวัวยังไม่หายความควายก็เข้ามาแทรกแล้วล่ะครับเมื่อโกเทนคูนะครับทั้งสองคนแยกร่างออกจากกันจนเหลือแค่ทรังกับโกเทนเท่านั้นบ้าะมัดยากเลยดันไม่ได้คำนวณเวลาตอนแปลงร่างซะด้วยพวกเราดันแยกร่างก่อนที่มันจะตายซะอีกเดี๋ยวพวกแกเตรียมตัวตายได้เลยบังอาจทำไม่ข้าบบาดเจ็บปางตายแบบนี้ แต่ทานางนั้นเองอูบูนะครับได้เข้ามาขวางไว้และดูเหมือนว่าเขาจะเป็นนักรบคนต่อไปที่จะประทะกับเจ้ามาเบลแกพลาดแล้วล่ะที่ยังหน้าด้านกลับมาตรงนี้ได้แทนที่จะหนีไปแต่คราวนี้แหละฉันจะขอหยุดความเสียหายทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะแกเองแกจงเอานี่ไปกินซะพลังคลื่นเตาสถานฟ้า เจ้ามาเบิมันไม่ยืนเฉยๆอย่างแน่นอนมันจึงทําการสวนกลับไปด้วยเช่นกันแกก็เอาไว้นี่ไปลองหน่อยบ้างละกัน try a g เก beat ทั้ง2คนต้านพลังอย่างสูสีดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับทุกการต่อสู้จะไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วล่ะครับฉันจะไม่ลังเลในการที่จะฆ่าแกอีกต่อไปแล้วเพราะฉันต้องการปกป้องโลกใบนี้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็จงเอาพลังนี้ไปเต็มๆลักกันพลังคลื่นเต่าคูน้าไปอีก ดูเหมือนว่าพลังคลื่นเต่าของอูบูนะครับจะสามารถจัดการเจ้ามาเบิลได้แล้วอูบูนะครับเป็นผู้ชนะและตอนนี้นะครับเขาก็เป็นวีรบุรุษในการปกป้องโลกได้เสียทีทางด้านฝั่งของท่านไคโอชินนะครับทุกคนก็ต่างดีใจแหละครับที่พวกเขานะครับสามารถชนะได้โดยเพียงแค่ให้เด็กพวกนี้จัดการก็สามารถเป็นผู้ชนะได้แล้วล่ะครับเดี๋ยวโกเทงกับฉันจะขอไปที่วังของพระเจ้าอีกนะถ้านายอยากจะฝึกด้วยก็ตามมาเลยแต่ถ้าเหนื่อยแล้วก็พักก่อนละกันแต่ดูเหมือนว่าทั้ง3คนนะครับก็ไปฝึกฝนกันต เพราะพวกเขาอยากจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นและโลกนะครับก็พ้นวิกฤตไปได้นะครับอีกครั้งหนึ่งด้วยแผนการรับของทั้งที่คิดขึ้นมาแต่ว่านะครับในครั้งหน้าพวกเขาจะปกป้องโลกได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อเลยเหตุการณ์นะครับอยู่ที่วังของพระเจ้านะครับทั้ง3คนก็พร้อมที่จะฝึกฝนกันต่อ โกเทนตอนที่เราต่อสู้กับเจ้ามาเบิรพวกเรามีพลังมากขึ้นก็จริงแต่ว่าในเวลาที่เราแปลงร่างเป็นซูเปอร์ซยาขั้นที่4แล้วค่อนข้างจะมีขีดจำกัดอยู่นะเราต้องฝึกฝนให้มากกว่าน,นี้และเราจะต้องแข็งแกร่งโดยที่พวกเราจะต้องไม่ฟิวชั่นกันอีกแล้วล่ะเราต้องฝึกฝนให้มากขึ้นนะทางด้านโกเทนกับทรังทั้งสองคนก็ฝึกฝนทางด้านการต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงเลย ตัดมาทางด้านอูบุนะครับดูเหมือนว่าอูบุตอนนี้นะครับเขาจะฝึกฝนสมาธิของเขาและเขาพยายามนะครับจะควบคุมจิตใจตัวเองให้ได้แปลกจริงๆตอนที่เราโดนภาพมายาในการต่อสู้เราสัมผัสพลังได้ถึงพลังของคุณบูดูเหมือนว่าคุณบูจะช่วยเราเอาไว้นะสิในตอนนั้นเราต้องดึงพลังนั้นออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เหตุการณ์ถูกตัดมาที่ทางฝั่งของดาวท่านไคโอชินอีกครั้งหนึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับโกฮังเขาจะสามารถดึงหางของเขาได้มาสําเร็จแล้วพวกข้าต้องเหนื่อยแทบตายกว่าจะดึงมาได้ สําเร็จดีละแปลงร่างซะจะได้ฝึกกันต่อตอนนี้พวกเจ้าแปลงร่างเป็นซูเปอร์ซียคั้นที่4ได้โดยไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหมละ่ะดูเหมือนว่าตอนนี้โกฮังกับเบจิตา้าทั้ง2คนสามารถแปลงร่างเป็นซูเปอร์ซียคั้นที่4ได้อย่างง่ายได้แล้วล่ะครับ รู้สึกว่าการแปลงร่างของฉันจะไปได้สวยเลยละ่ะเดี๋ยวก่อนข้าขออธิบายเกี่ยวกับการฝึกฝนให้พวกเจ้าเองขั้นแรกโกฮังจะต้องฝึกฝนการแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าแค่นในสี่ไอชํานาญเสียก่อนส่วนเจ้าเบจิตา้าเจ้าจะต้องฝึกฝนการควบคุมอารมณ์ให้ได้เบจิต้าถึงกับงงเลยแหละครับว่าทําไมคนอย่างเขาเนี่ยบุคคลที่เรียบร้อยหรอ ถึงจะต้องนะครับฝึกฝนนะครับควบคุมอารมณ์ด้วยเพื่อจะให้พลังที่หลับไหลในตัวของเจ้าตื่นขึ้นมาเจ้าจะต้องรู้จักอดทนสักก่อนยังไงก็ตามทีเธอแต่และคนก็ผ่านการฝึกที่แตกต่างกันไปก่อนอื่นเลยค่าจะเริ่มจาก,ก,ก,กติจีต้าก่อนละกันแล้วค่อยฝึกให้เจ้าโกหังโอเคบอสซูปเปอร์เซียยากันที่5เกิดจากการสะสมความโกรธไว้จํานวนมากและระเบิดพลังออกมาหากเจ้าสามารถควบคุมอารมณ์ได้แล้วลก็พวกเจ้าก็สามารถใช้พลังได้อย่างมหาศาลเลยล่ะ พูดตรงๆสิ่งที่เราฝึกกันต่อไปนี้มันอันตรายมากๆแต่ก็มีเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้นแหละที่พวกเจ้าจะสามารถทำได้โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ายังมีอีกเรื่องที่ข้าจะบอกเจ้าไว้ถึงแม้จะฝึกฝนกันสำเร็จแต่ข้าก็ไม่รับประกันนะว่าพวกเจ้าจะสามารถแปลงร่างเป็นซูปเปอร์ไซยา่าคันทีห้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับแล้วเราจะฝึกฝนเพื่ออะไรกันครับถ้าเราฝึกแล้วไม่สามารถแปลงได้เดี๋ยวก่อนสิเจ้านี่รีบเหลือเกินฟังข้าให้จบก่อนแต่ว่ามันก็มีโอกาสสูงที่พวกเจ้าจะสามารถแปลงได้สำเร็จแต่ข้าไม่รับประกันเดอ้อเอาแล้วล่ะครับโกฮังกับเบจิต้านะครับพวกเขาจะสามารถฝึกฝนจนสามารถเป็นซูเปอร์ไซยาขั้นที่5ได้ด้วยตัวเองได้หรือเปล่านะครับหรือว่าการฝึกทั้งหมดของเขาจะเป็นโมค้านะครับหรือว่าฝึกฟรีนั่นแหละครับเราก็ต้องมารอรับชมเลยครับว่าตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับจะ จะสามารถเกินนักรบสุเปอร์สซายกันที่5ได้หรือไม่ และจะสามารถนะครับปลุกซุนโกคูกลับมาได้หรือเปล่านะครับพวกเขาจะลบพลังด้านลบได้หรือไม่นะครับในตอนหน้าๆนะครับก็เดี๋ยวจะรอรับชมเลยแหละครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงและสาหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่1จนถึงตอนปัจจุบันนะครับเลื่อนไปใต้เดคิปชั่นนี้เลยเลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ตั้งแต่ตอนที่1จนถึงตอนปัจจุบันเลยและสาหรับใครที่ยังไม่ได้กดซ u b สไครต์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณผมฝากไปด้วยแล้วกันนะครับเวลากดแจ้งเตือนนะครับอย่าล ลืมแล้วกันนะครับแล้วก็แฟนเพจผม Over Re ์รีวิวฝากกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณครับ